ถ้าเกิดเมื่อกี้มีคนส่งเข้ามาบอกว่าโง่แท้อยากมีผัวฝรั่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งส่งมา
แม่แม่แม่พ่อหนุ่มท่านนี้ที่ส่งข้อความไปนะคะมีไปว่าเขา โง่ได้ด้วยเหรอคะไม่สมควรนะคะแล้วก็จริงๆในรายการที่คุณหนุ่มเขาว่าไปอย่างแรงเลยนะคะคุณหนุ่มก็เลยจะเอาภาษาอังกฤษมาสอนนิดนึงนะคะสำหรับกรณีของคนที่ ยุ่งเรื่องของชาวบ้านแล้วเขาไม่ได้อยากจะให้มายุ่งหรือเรียกง่ายๆว่าเผือกอะค่ะนะคะนักเรียนสามารถใช้คำว่า butt out ได้เลยค่ะ butt out เฉยๆเนี่ยมันก็คืออย่าเผือกอะค่ะนะไม่ใช่เรื่องเธอเนี้ยนะคะเอาไปทั้งประโยคเลยค่ะเวลาสมมติว่าใครที่แบบไม่น่ารักกันนะก็พูดว่า it's none of your business so butt out. None of your business ครูเคยสอนไปก่อนหน้านี้นะคะแบบว่าเออไม่ใช่เรื่องของเธอเนาะแต่เราเติมคำว่า so butt out ไปเลยค่ะว่าดังนั้นไม่ต้องเผือกนะคะไม่ต้องกินเผือกลองพูดดูนะคะ None of your business so butt out. เบาลงมาหน่อยนะคะก็อาจจะพูดว่า stay out of it นะคะก็ไม่ต้องมายุ่งลองพูดดูนะคะ stay out of it ประโยคที่สอนไปวันก่อนนะคะเกี่ยวกับจมูกว่าไงคะ Keep your nose out of it แปลว่าเอาจมูกคุณค่ะออกไปก็คือไม่ต้องมายุ่งนะคะไปอยู่ตรงนู้นไปเล่นตรงนู้นนะคะลองพูดดูนะคะ Keep your nose out of it จริงๆ ปกติก็ไม่ได้จะสอนประโยคพวกนี้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะแต่ถ้าสำหรับคนบางคนที่ไม่น่ารักแบบนี้ค่ะนะคะไปว่าคนอื่นเขาก่อนอย่างในคลิปเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถใช้ประโยคพวกนี้ได้นะคะ Butt out, stay out of it, keep your nose out of it ต้องขอบคุณคุณหนุ่มโหนกระแสนะคะที่ช่วยตอบแทนใจผู้หญิงทุกคนนะคะจริงๆแล้วคือ ผู้ชายประเทศไหนเนี่ยมันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละค่ะนะคะแต่ถ้าเขาจะชอบประเภทไหนชอบประเทศอะไรหรือถ้าเกิดเป็นคนดีอะค่ะไม่ว่าจะประเทศอะไรอะ ก็เรื่องของเขาเขาจะคบใครใช่ไหมคะไปว่าเขาทำไม ประเด็นน่ะตรงนั้นแหละค่ะ ไปบอกเขาไปเลยค่ะว่า butt out ข่าวนี้มาจาก Short News นะคะไปติดตามได้นะคะเดี๋ยวไปดูต่อกันค่ะว่าคุณหนุ่มพูดว่ายังไงบ้างนะคะส่วนใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษนะคะคุณหนุ่มมีคอร์สอยู่นะคะไปที่โปรไฟล์กดตรงนั้นทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะหน้าโปรไฟล์คุณหนุ่มมีคำว่าสอบถามค่ะหรือถ้าเป็นมินิคอร์สก็กดตรงนี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้าไปดูคลิปต่อกันนะบาย
ตอบอย่างนี้มันดูเป็นนางงามไหม
อุ้ย
มึงเด็ดเท่าฝรั่งหรือเปล่าล่ะอย่าไปบอกว่าเขาโง่อย่าไปบอกว่าโง่ที่เขาจะต้องมีคบฝรั่งมีผัวฝรั่งคุณอย่าไปเหยียดเขาแบบนั้นคือคุณอาจจะต้องคิดอีกมุมหนึ่งก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเพราะสันดานชายไทยอย่างคุณ มาเลยทำให้เขาเองเนี่ยต้องไปมีแฟนเป็นฝรั่ง เพราะเขาอาจจะไม่ได้มีสันดานอย่างคุณก็ได้ลองกลับมามองตัวเองก่อนจะไปว่าคนอื่นนะมันแล้วแต่คุณชอบกินกะเพราเขาอาจจะชอบกินสเต็กมันก็ไม่ได้แปลกนี่หรือเขาต้องกินกะเพราเหมือนคุณนะ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะอันนี้ไม่ได้ออกตัวแทนนะแต่มันบริบทสังคมมันต้องอยู่ร่วมกันให้ได้